โอเค ชีวิตแนะนำเรือหน่อยครับ
ก็อันนี้เป็นเรืออลูเปล่ามานะ เป็นตัวเปล่าๆมาเลย แล้วก็ นาเขาให้มาปูพื้นนะครับ ปูพื้น อันนี้ก็ใช้เป็นวัสดุเบานะครับ เป็นตัวแผ่นรังผึ้งนะครับ แล้วก็เคลือบไฟเบอร์กลาส เรซินด้วย แล้วก็ คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยส่วนหนึ่งคือมันจะเป็นห้องอับเฉาในตัวด้วย นะครับ ก็คือมันจะ เป็นห้องอากาศ นะครับ แต่ว่าเราก็เช็คได้ว่าน้ำมันมีรั่วมีซึมไหมอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ทำกล่องเป็น กล่องคันเบ็ดนะครับ ก็จะมีกล่องคันเบ็ด นะครับ ก็เป็นกึ่งงาน กึ่ง DIY ด้วยแหละครับ ก็ใส่ได้7ฟุต7ฟุต3อะไรประมาณนี้ ตีกับฟอร์มนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกกล่องใส่อุปกรณ์นะครับ ใส่ชูชีพ นะครับ safety ของเรานะครับ ส่วนท้าย ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ถังน้ำมันแบตเตอรี่ นะครับ อุปกรณ์ถังน้ำมันแบตเตอรี่นะครับ นี้ก็ทำบล็อกไว้ 20 ลิตรนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นถังแบตเตอรี่ แล้วก็มีท่อสายไฟ เดินทะลุเข้าไปถึงข้างหน้านะครับ อันนี้ก็ปิดไว้กัน โอเค แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำล้นนะครับ ก็คือว่าถ้าน้ำในเรือเนี่ย มันล้นมาก็จะตกที่ห้องพักตัวนี้ แล้วก็เข้าที่รูไปนะครับ แล้วก็จะออกไปที่ท้ายเรือไปหาบิวปั๊มข้างหลังนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนตัวหัวเรือ ตรงนี้ก็ สร้างไว้ให้เป็น เก้าอี้นะครับ ชุดเก้าอี้นี้ก็ น้าเขาซื้อมานะครับ ก็ได้สองระดับเข้าท่านะครับ แจ๋วเลยอันนี้ เวลาเพื่อนชอบ เว้นๆหน่อยก็ให้นั่งหน้าเลยครับ โอเค แล้วก็ ตรงหัวเรืออันนี้ ก็ทำเป็นพื้นไม้ไว้สำหรับงานติด foot control นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ยิงสกรูได้เลย แล้วก็ เคลือบตัวใยล่องหนนะครับ โชว์ว่าเป็นเนื้อไม้อยู่นะครับ แล้วก็พื้นเนี่ย เห็นเป็นเรียบๆนะครับ แต่ว่านี้ก็ทำเป็นใน พื้นสักๆไว้ให้เผื่อเหยียบบ้างจะได้ไม่ลื่นนะครับ โอเค ชิ้นส่วนพวกนี้ ถอดรื้อซ่อม service อะไรได้หมดเลยครับ ก็คือมันเป็นชุดถอดแยกประกอบได้นะครับ เวลาเราจะทำงานใต้หัวเรือเงี้ยเราก็มี ชุดถอดได้นะครับ แล้วก็พวกฝาล็อกอะไรเงี้ยก็ใส่เป็นอุปกรณ์ กุญแจนะครับ มีกุญแจล็อก นะครับ เป็นงานสแตนเลสนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้อุปกรณ์ยึดอันนี้ยึดที่นอนนะ <laughs> กันเต็นท์ตกกันเต็นท์ตกน้ำ นะครับแล้วก็ไว้รัดของรัดอุปกรณ์อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ ทำเผื่อเอาไว้ให้นะครับ คือปกติก็จะเป็นห่วงเล็กๆมัดเชือก เต็นท์เชือกเสาอะไรเงี้ยครับแต่นี้ก็ทำให้เป็นโอเวอร์ไว้เพราะว่างานเขื่อน เป็นงานค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ กระติกน้ำแข็งก็จะได้รัดอยู่นะ โอเค ส่วนอื่นๆก็เหลือแต่แค่เอาไป test น้ำนะครับ แล้วก็ขอบอันนี้ทำเพิ่มด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วพื้นเนี่ยมันจะมาแค่นี้แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นเปลือยแบบนี้ นะครับแต่ว่าเนี้ยก็ช่วยปั้นเพิ่มให้ นะครับปั้น ให้เข้ารูปกันเวลาของตกหรือว่าปลาตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเข้าไปเน่า ท้ายๆนะครับ ก็โอเค
โอเคนี้นะครับ
ครับผมครับ